ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายศีลอันใดเป็นศีลแห่งปุถุชนทั้งหลายมีคุณอันนักปราชญ์จะพึงนับย่อมประกอบในกุศลธรรม และกระทำให้บริบูรณ์ในวิปัสสนานะ มรรคนั้นเป็นแดน ในวิปัสสนา ธรรมอันเป็นโลกี อันเพ่งเอาซึ่งโคตรภูญาณแล้วและตั้งอยู่ มีเสขิยธรรมคือพระโสดาปัตติมรรคเสขบุคคลน่ะ โสดาปัตติมรรคนั้นเป็นแดนมิได้อาลัยในกายและชีวิต มีจิตอันบริจาค มีจิตอันบริจาคชนชีพแห่งตน ศีลอันนี้ชื่อว่าปริบูรณ์ปริปุณณะปาริสุทธิศีลที่สามนะอันนี้ถือศีลนะคะ แล้วก็ ศีลอะไรก็ได้แต่ว่า ต้องเจริญวิปัสสนาด้วย ประกอบด้วยกุศลให้บริบูรณ์ในวิปัสสนา โลกี ถึงโคตรกับภูญาณแล้วก็บรรลุ คือพระโสดาปัตติมรรค อันนี้ไม่ได้อะไรแต่ กายและชีวิตจะเป็นยังไงก็ช่างจะลำบากจะเดือดร้อนยังไงก็ช่าง แต่ว่าจิตนี้ก็มุ่งไป ตั้งอยู่ในวิปัสสนาใช่ไหมคะ จะทำวิปัสสนาไม่ละทิ้ง ไม่ได้อะไรในกายและชีวิต ศีลอันนี้ชื่อว่าปริปุณณปริสุทธศีลที่สามนะคะ กตมังอปรามัตถะ ปริสุทธิสีลังอปรามัตถะปริสุทธิศีลนี้นั้นน่ะเป็นดังลือ ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ศีลอันใดแห่งพระเสกขบุคคลทั้งหลายเจ็ดจำพวก นี้ ชื่อว่าอปรามัตถะปริสุทธศีล คือว่าศีลนะฮะ ที่ ศีลที่พระอริยบุคคลเจ็ดจำพวก ปฏิบัติอยู่นะคะมีพระโสดาปัตติมรรคเป็นต้น จนกระทั่งถึงพระอรหัตตมรรค พระอริยะนั้นมี8นะคะ เว้นอรหัตตผลเสียก็เหลือ7เสกขบุคคลยังไม่ใช่อเสก อเสกก็ต้องเป็นพระอรหัตตผล แต่ว่าในระหว่างที่ โสดามรรคโสดาผลสกิทาคามรรคสกิทาคาผลอนาคามิมรรคอนาคามิผล6นะคะและอรหัตตมรรคอีก1เป็น7นี่เรียกว่าเสกขธรรมหรือเสกขบุคคล เนี่ยอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันก็หมายถึงเจ็ดนี่หมายถึงเจ็ดนะคะเสกขธรรมเนี่ย นี่อันนี้ท่านก็บอกว่าอปรามัตถะปริสุทธิสีลังเนี่ย เป็นศีล ของพระอริยะบุคคลเจ็ดจำพวก ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ศีลอันใด แห่งพระเสกขบุคคลเจ็ดจำพวกศีลนี้ชื่อว่าอปรามัตถะปริสุทธิศีล สี่ที่สี่นะฮะ กัตตมัง ปฏิปัสสธิปริสุทธิสีลังนี่พูดถึงความบริสุทธิ์ของศีลเรื่อยๆมานะ ศีลที่บริสุทธิ์นะอปรามัตถะนี่ก็คงจะหมายถึงปรามาสนั่นแหละ ศีลพัตปรามาสน่ะใช่ไหมคะผู้ที่ยังไม่บรรลุยังไม่เข้าทางหรือยังไม่เคยรู้จักทางที่บรรลุมรรคผลยังไม่เคยไปประสบมรรคผลนะผู้นั้นก็ยังมีความสงสัยไม่แน่นอนว่าข้อปฏิบัติอย่างนี้จะใช่หรือไม่ใช่จะได้หรือไม่ได้ข้อปฏิบัติอย่างนี้ยังไม่ดีสู้ปฏิบัติอย่างนั้นไม่ได้สะดวกดีไปลองทำอย่างนั้นดูหรือว่าทำอย่างนี้ยังไม่ดียังหยาบคายอยู่ต้องไปปฏิบัติอย่างนั้นต้องละเอียดละออดีเนี่ยสำหรับปุถุชนแหละจะต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนั้นดีละมังอันนี้ดีละมังแต่ว่าพระเสกขบุคคลนั้นน่ะ ท่านเข้าใจทางปฏิบัติ ที่จะให้บรรลุถึงนิพพานดีแล้วเพราะอะไรท่านเคยบรรลุแล้วท่านเคยเดินทางนั้นแล้วเพราะงั้นท่านจะไม่มีเลย ที่ความที่จะอันนั้นดีหรืออันนี้ไม่ดีอันนี้ใช่และอันนี้ไม่ใช่หรือจะไปทดลองดูอาจารย์นั้นมั่งเนี่ยท่านไม่มีอย่างนี้ไม่มีเลยเพราะทางไปนิพพานท่านเคยไปแล้วท่านถึงแล้วและท่านเข้าใจดีแล้วว่าปฏิบัติอย่างไร ไม่ต้องไปเที่ยวได้ลองโน่น นี่อันนี้เห็นว่าอันนั้นดีอันนี้ดีอะไรอย่างเนี้ยไม่มีนะคะอปรามัตถะเนี่ยเพราะงั้น ศีล ที่พ้นจากไม่เกี่ยวข้องกับปรามาส คือความลูบคลำเนี่ยศีลพจน์ ไม่มีนะคะเนี่ยอันนี้ก็ได้แต่พระอริยะเจ็ดจำพวก เท่านั้นถึงจะละได้เด็ดขาด อย่างเราเป็นปุถุชนเนี่ยละไม่ได้เด็ดขาดหรอก บางทีเราไม่ไปปฏิบัติอย่างนั้น ก็เพราะว่าเนี่ยเราปฏิบัติอย่างนี้อยู่เราเลื่อมใสอย่างนี้แต่ว่าไม่ขาดนะอย่างนั้นนะไม่ขาดไม่แน่ถ้าเราเอาไปอาเสวนากับใครเข้าหรือว่ามีอาจารย์อะไรที่เขานับถือกันมากๆเนี่ยมาสอนเห็นเขามีลูกศิษย์กันมากๆเราก็อาจจะไปได้หรือว่าชาตินี้เราไม่ไปละ บริสุทธิ์เราไม่ไปศีลพัฒปรามาสอย่างนั้นเราไม่ทำไม่ประพฤติปฏิบัติที่ไม่ใช่ทางแต่ว่าชาติหน้า อาจจะไปก็ได้ มันไม่แน่นอนแต่ถ้าพระเสกขบุคคลแล้วเราก็ตลอดเชียว จะมีภพชาติอีกเท่าไหร่เท่าไหร่ ท่านจะไม่เป็นไปกับศีลพัตปรามาสเลย จนกว่าท่านจะดับขันเข้าสู่พระนิพพานไม่มีแน่นอนเลยของเราไม่แน่ชาตินี้มาไปได้อาจารย์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิเข้า ก็ถูกต้อง ไม่มีศีลพัตปรามาสไม่มีคือข้อปฏิบัติที่ไม่ถูกถ้าไม่มีอย่างนี้แล้วเราก็ ไม่มีในชาตินี้เราก็ปฏิบัติถูกต้องเลยแต่ว่ายังไม่ขาดนะชาติหน้าเพราะเรายังไม่ได้เป็นอริยะบุคคลเรายังไม่ถึงนิพพานเราถึงนิพพานเมื่อไหร่นั่นแหละศีลพัตถึงจะขาดดับเป็นสมุจเฉท ชาติหน้าเราไปเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิหรือประเทศที่มีมิจฉาทิฏฐิเราก็อาจจะไปได้เหมือนกัน แล้วทีนี้ก็นี่บริสุทธิ์นี่ท่านแสดงถึงธรรมที่ทำให้บริสุทธิ์นะคะนี่ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ศีลอันใดแห่งพระขีณาสวะเจ้าอันเป็นสาวกของพระตถาคต และเป็นของแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมาสู่พระพุทธภูมิเป็นองค์พระอรหันต์อันประเสริฐศีลนี้ชื่อว่าปฏิปัสสธิปาริสุทธิศีลเห็นไหม ในอันนี้ น่ะหมายถึงว่า พระอริยะบุคคล เช่นอย่างพระโสดาน่ะปฏิปัสสธินี่หมายถึงว่า ระงับ ลงไปอีกระงับซ้ำๆลงไปอีก เราได้โสดาปัตติมรรคพอเราได้โสดาปัตติมรรคแล้วใช่ไหมคะ กิเลสก็ระงับไปแล้วสามสัญญชน์อนุสัยสองใช่ไหมนี่ทีนี้ก็บริสุทธิ์ไปเพียงเท่านั้นแหละสัญญชน์กับบริสุทธิ์ไปสามเท่านั้นแหละไม่มีอะแก่ท่านอีก เพราะว่าอำนาจของโสดาปัตติมรรค ทีนี้ท่านก็ ปฏิบัติต่อไปอีก เพื่อเป็นสกิทาคามิมรรค นี่เรียกว่าปฏิปัสสธินับตั้งแต่โสดาผลขึ้นมา เนี่ยจนกระทั่ง ถึงอรหัตมรรค ก็เรียกว่าปฏิปัสสธิปาริสุทธิศีล เพราะว่า ศีลนี่ก็ละกิเลสเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าศีลอย่างไหนเนี่ยละกิเลสเป็นตทางคะเป็นอิกขัมภนะ ไม่บริสุทธิ์ไม่หมดจดคือว่าไม่ขาดเป็นสมุจเฉทอันนี้ขาดเป็นสมุจเฉทศีลเหมือนกันศีลก็ระงับได้ใช่ไหมล่ะคะ ไม่ใช่ว่าศีลอันนี้นี่ประกอบไปด้วยหนทางนะข้านุมรรคแล้วนะนี่ไปจนถึงบรรลุมรรคผลแล้วปฏิปัสสธิ วิมุตติก็เรียกนี่ปฏิปัสสธิปาริสุทธิสีลังแต่ว่าเนื้อความอธิบายนะเหมือนกัน วิมุตตินั่นน่ะพ้นอันนี้ศีลที่ทำให้ ระงับไปเป็นสมุจเฉทต่อขึ้นไปใช่ไหมคะได้โสดาปัตติมรรคแล้ว ท่านก็ทำความเพียร แต่ว่ากิเลสนั้น ยังไม่หมดหมดไปเพียงสามสังโยชน์ท่านก็ทำความเพียรเพื่อระงับลงไปอีกให้ถึงสกิทาคามิมรรคก็ระงับอย่างหยาบ ที่ยังเหลืออยู่กับท่านนะให้หมดไป แล้วก็ยังไม่หยุดก็ทำความเพียรต่อไปอีกนี่จนกระทั่งถึงอนาคามิมรรคเพื่อระงับอีก เพราะว่าทุกมรรคเนี่ยประกอบด้วยศีลทั้งนั้นใช่ไหม ทุกมรรคอะมรรคแปดอะจะต้องมีศีลอยู่ด้วยทั้งนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่ท่านก็ยกเอาแต่ศีลในศีลที่ประกอบอยู่ในมรรคเนี่ยนี่ท่านยกเอาศีลเท่านั้นแหละขึ้นมาแต่เราอย่าลืมว่าไม่ใช่ศีลอย่างเดียว ต้องพร้อมด้วยมรรคมีองค์แปด ถึงจะระงับได้เป็นสมุจเฉทไม่อย่างนั้นจะเป็นโสดาสกิทาคานาคาอรหัตไม่ได้นะ เนี่ย ปฏิปัสสธิปริสุทธศีล ก็หมายถึงว่าซ้ำลงไปอีกเมื่อได้ สกิทาคาแล้วท่านก็ปฏิบัติอีกปฏิบัติอะไรก็ศีลมรรคแปดนั่นแหละ มรรคแปดนั่นแหละก็มีศีลด้วยนี่ท่านยกเอาหน้าที่ของศีลขึ้นมาแต่ที่จริงศีลอย่างนี้แหละจะมีแต่ศีลอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสมาธิด้วยต้องมีปัญญาด้วยนี่ก็ยกเอาขึ้นมาให้เห็นว่าศีลที่อยู่ในมรรคแปดน่ะไม่ใช่จะทำลายได้แต่วิปัสสนา นะแม้แต่ เพราะศีลสมาธิปัญญาในองค์มรรคนั้นน่ะ ศีลก็ทำลายกิเลสได้สมาธิก็ทำลายกิเลสได้วิปัสสนาก็ทำลายกิเลสได้ปัญญาก็ทำลายกิเลสได้เหมือนกันแต่ว่านี่ร่วมกันนี่แต่นี่ยกเอาศีลขึ้นมาเท่านั้นให้รู้ว่าศีลเนี่ยทำลายกิเลสได้ก็เอาตั้งแต่พระอริยะบุคคลคือศีลในมรรคแปดนี่นะท่านพูดยกเอาแต่ศีลขึ้นมาพูดนะแต่ว่าศีลนี่ไม่ใช่มีอย่างเดียว ก็ขอให้เข้าใจว่ามีสมาธิด้วยมีปัญญาด้วยแต่ว่ายกเอาหน้าที่ของศีลเท่านั้นขึ้นมากล่าวศีลที่ระงับ กิเลสให้เป็นสมุจเฉทที่ประหารก็ได้ นี่แต่ว่าที่เราเคยได้ยินกันนะคือว่าศีลกับระงับกิเลสอย่างหยาบใช่ไหม แล้วก็อย่างกลางแล้วก็ปัญญาสมาธิอย่างกลางมีนิวรณ์เป็นต้นแล้วก็ ปัญญาก็ อย่างละเอียดใช่ไหมคะอนุสัย มีทิฏฐานุสัยมิจฉาทิฏฐิเป็นต้นเนี่ยเราก็อย่างนี้เราก็ เข้าใจเราได้ยินอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่จริงน่ะถูกแล้ว เนี่ยศีลเนี่ยระงับ ศีลระงับกิเลสให้เป็นสมุจเฉท สมาธิระงับกิเลสให้นิวรณ์ให้เป็นสมุจเฉท ปัญญาระงับอนุสัยให้เป็นสมุจเฉทร่วมกันไปเนี่ยเมื่อศีลนี่ถึงมรรคแล้ว ก็ระงับกิเลสอย่างหยาบให้เป็นสมุจเฉทอย่างวจีทุจริตเนี่ยใครละได้นะมรรคไหนละได้โสดาปัตติมรรคละอะไรมุสาใช่ไหม ส่อเสียดอะไรนี้ท่านไม่มี แต่ว่า และอนาคามิมรรคละอะไรผรุสวาทผรุสวาจานี่ยังหยาบเหมือนกันนะเนี่ยนี่ท่านยกเอามาว่าศีลที่ระงับกิเลสได้แต่ว่าศีลนั้นต้องอยู่ในองค์มรรคและไม่ใช่และทีนี้สมาธิก็เหมือนกันก็ระงับได้อย่างนี้เหมือนกันเสกขบุคคลและอเสกขบุคคลนี่ศีลของเสกขบุคคลท่านยกออกมาว่าศีลเนี่ยไม่ใช่มีอานิสงส์แต่เพียงว่า เนี่ยถือ กันพอระงับอย่างหยาบหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะจริงๆศีลเนี่ยระงับ ได้อย่างหยาบนั่นแหละเป็นตทางคะหรือเป็นวิขำพนะหรือเป็นสมุจเฉท นี่ท่านอธิบายถึงศีลเป็นสมุจเฉทเลยนะที่ประกอบกับมรรคแปด อันนี้ก็พระตถาคตเจ้าเพราะฉะนั้นศีลน่ะมีหลายอย่างใช่ไหมคะ ศีลที่ร่วมไปกับวิปัสสนาก็มีไม่ร่วมก็มีอะไรอย่างนี้ ศีลพัตปรามาสที่นอกหนทางก็มี พระตถาคตเจ้าและเป็น ศีลที่ของพระสาวกนะคะ เป็นสาวกของพระตถาคตเจ้าและเป็นของแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมาสู่พระพุทธภูมิ เป็นองค์พระอรหันต์อันประเสริฐ ศีลนี้ก็ชื่อว่าปฏิปัสสธิปาริสุทธศีล นี่ของอริยะเจ็ดนะคะ เจ็ดคือว่าระงับระงับระงับลงไปเป็นส่วนส่วนซ้ำระงับอีกระงับอีกยังเหลืออยู่อะระงับกิเลสเรื่อยๆไปนะฮะ ที่ห้านะฮะนี่ ปฏิปัสสธิปริสุทธศีล ที่ห้า แท้จริงศีล แห่งอนุปสัมบันทั้งหลาย บัณฑิตพึงรู้ว่าปริยันตะปริสุทธศีลเพราะเหตุว่ามีที่กำหนดด้วยสามารถอาจจะนับได้นี่ อันนี้ท่านหมายถึงว่ากำหนด ศีลห้า ก็บริสุทธิ์รับห้าแปดก็บริสุทธิ์10ก็บริสุทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ ถึงว่าปาติโมกข์227ก็บริสุทธิ์ แต่ว่าศีลเหล่านั้นน่ะศีลที่สงเคราะห์ในอริยมรรคทำกิเลสให้ขาดเป็นสมุจเฉทนั่นน่ะ ไม่ใช่ว่าศีลห้าศีลแปด หรือศีล227ศีล10อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะ จะไปนับเข้าในพวกนั้นไม่ได้ แต่ว่าทำให้บริสุทธิ์ถึงพวกนั้นจะทำให้บริสุทธิ์ได้พวกนี้ก็ทำให้บริสุทธิ์ได้ นับไม่ได้ อันหนึ่งศีลแห่งอนุอุปสัมบันบุคคลทั้งหลายคือพระภิกษุนั้น เป็นไปกับด้วยที่สุดบ้างหาที่สุดไม่ได้บ้างเนี่ยนี่ก็มีอีกนะคะนายหนึ่งศีลน่ะมีมากเหลือเกินที่เราฟังไว้แล้วเราก็รู้ว่าเราเนี่ยถือศีลเหมือนกันทุกคนที่เรามาศึกษาเนี่ย ฉันก็เชื่อว่าเป็นผู้มีศีลทั้งนั้นแหละ แต่ว่าศีลอย่างไหนที่เรามีอยู่เนี่ยได้แต่ศีลประเภทไหนท่านเรียกว่ายังไงนะที่เรายังไม่มีก็มี ก็ดีเหมือนกันทำให้เรารู้นะ เป็นไปกับด้วยที่สุดบ้างหาที่สุดไม่ได้บ้าง เป็นไปกับด้วยที่สุดนั้นด้วยสามารถแห่งอาจารย์ยะนับว่า สังวรวินัยคือศีลแห่งพระภิกษุนั้นนับได้ 9,000 นะ180 โกฏ50 ขา50 แสนเศษ นะ50 แสนเศษ36สังวรวินัยทั้งปวงนี้กล่าวโดยสิกขาบทนับมา ดังกล่าวแล้วนี้ โดย เป็นเตยาละเป็นประธาน อันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในวินัยปิฎกใช่ไหมวินัยปิฎกก็เท่าไหร่ละที่เราพูดกันน่ะ 84,000 อะไรพระธรรมขันธ์เนี่ย แล้วก็แบ่งเป็นพระวินัยเท่าไหร่ แล้วก็พระอภิธรรมเท่าไหร่พระสูตรเท่าไหร่เนี่ย พระวินัยเนี่ยโอ้โห ใช่ไหมคะ 8,000 แล้วก็180 โกฏ50 แสนเศษ36 สังวรวินัยทั้งปวงนี้ และสังวรวินัยกล่าวคือ ศีลสิกขาหาที่สุดมิได้นั้นบัณฑิตอาศัยซึ่งสมาทานบ่มินับได้เหลือ บ่มิ ได้เหลือฮะ และมีที่สุดบ่มิได้ปรากฏ ด้วยสามารถแห่งลาภและยศและอวัยวะและชีวิต อันนี้พูดถึงว่าไม่มีที่สุดว่าเนี่ยหมด มีอุปสรรคอะไรมาก็ศีลก็หมดไม่มีกำหนดไม่มีหมดไม่มีที่สุดนะ แม้จะชีวิตจะตายไปก็ตายไปกับศีลศีลน่ะไม่มีหมดนะ ศีลที่จะมีหมดก็เพราะ ลาภและยศญาติอวัยวะชีวิตพวกนี้พอถึงจะตายเข้ารักษาไว้ไม่ได้แล้วศีลน่ะ หมดแล้วเอาแค่นั้นล่ะ มีชีวิตเป็นที่สุดทำให้ศีลไม่เป็นที่สุดเพราะความเสียดายชีวิตลาภก็เหมือนกันลาภมากๆก็ไม่ยอม อย่างเงี้ยเอาละศีลขาดก็ช่างอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันเอื้อเฟื้อต่อญาติ ก็ศีลก็หมดทำยังไงได้เป็นญาตินี่มันไม่ใช่คนอื่นนี่ก็ต้องช่วยเหลือกันละ อ้าวหมดแล้ว ศีลก็หมดแค่นั้นล่ะ ใช่ไหม เนี่ยทีนี้ พวกเหล่านั้นน่ะ นะคะ พวกเหล่านั้นท่านไม่ยอมล่วงศีลเลย ตายก็ตายไป ศีลอะไรที่ท่านสมาทานแล้วไม่มีหมดไม่มีที่สุด จะต้อง หมดไปก็ชีวิต ก็ติดไปเกิดไปชาติหน้าท่านติดตามอีกศีลนั่นน่ะอปริยันตะนะ ถ้าปริยันตะแล้วก็มีที่สุด ด้วยลาภด้วยยศด้วยญาติด้วยชีวิตด้วยอวัยวะอะไรก็แล้วแต่ มันกลัวขึ้นมาเสียดายเสียดายอวัยวะเสียดายชีวิต แต่ว่า พระภิกษุนั้น ไม่เสียดายเสียดายวินัยเสียดายศีล ไม่ยอมเพราะฉะนั้นอวัยวะก็ดีชีวิตก็ดีลาภก็ดี ท่านถือว่าไม่สำคัญกว่าวินัยไม่สำคัญกว่าศีล อย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านไม่ยอมเสียศีล ท่านยอมเสียชีวิตเอาไปชีวิตแต่เดี๋ยวเดียวท่านก็ได้ใหม่ ไม่ยากแต่ว่าวินัยนี่สิเป็นของหายากและรักษาได้ยากไม่ควรจะให้เสีย ท่านเป็นอย่างนี้ เนี่ยจิตใจของเราก็ยังเข้าไม่ถึงหรอกนะคะ แต่ว่าให้รู้ไว้ท่านทำได้อย่างนี้จิตใจของท่านอย่างนี้จึงน่ากราบน่าไหว้น่าบูชาควรแก่การบูชา